สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า พัฒนาการของบททั่วไปในรัฐธรรมนูญ วันนี้เสนอเป็นตอนที่1ครับ ท่านผู้ชมครับในจำนวนรัฐธรรมนูญ18ฉบับของประเทศไทยนั้น มีอยู่12ฉบับที่บัญญัติให้มีหมวดบททั่วไปไว้ในรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยที่บัญญัติเกี่ยวกับบทนำหรือบททั่วไปของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหมวดที่1ได้แก่พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 ในตอนนั้นตั้งชื่อหมวดว่า ข้อความทั่วไปซึ่งมีอยู่2มาตราดังนี้ มาตรา1อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย มาตรา2ให้มีบุคคลและคณะบุคคลดังจะกล่าวต่อไปนี้ เป็นผู้ใช้อำนาจแทนราษฎรตามที่จะกล่าวต่อไปในรัฐธรรมนูญคือ 1. กษัตริย์ 2. สภาผู้แทนราษฎร 3. คณะกรรมการราษฎร และ 4. ศาล ต่อจากนั้นถึงจะเป็นหมวดที่2ว่าด้วยกษัตริย์ ซึ่งในตอนนั้นใช้คำว่ากษัตริย์เฉยๆยังไม่ใช่พระมหากษัตริย์เหมือนในรัฐธรรมนูญฉบับถัดมา ต่อมาในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 ได้เปลี่ยนชื่อหมวดเป็นบททั่วไป ซึ่งมี2มาตราเช่นกันดังนี้ มาตรา1สยามประเทศเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ประชาชนชาวสยาม ไม่ว่าเหล่ากำเนิดหรือศาสนาใดย่อมอยู่ในความคุ้มครองแห่งรัฐธรรมนูญนี้เสมอกัน มาตรา2อำนาจอธิปไตยย่อมมาจากปวงชนชาวสยาม พระมหากษัตริย์เป็นผู้เป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นแต่โดยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ต่อจากนั้นจึงจะเป็นหมวดพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นหมวดที่1และเป็นครั้งแรกที่บัญญัติคำว่าพระมหากษัตริย์ไว้ในรัฐธรรมนูญ เช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2489 ซึ่งบัญญัติหมวดบททั่วไป ไว้เป็นหมวดนำโดยไม่มีเลขที่หมวด และเริ่มหมวดที่1เป็นหมวดพระมหากษัตริย์ บททั่วไปตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้มี2มาตราเช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 แต่มีข้อความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยดังนี้ มาตรา1ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ประชาชนชาวไทยไม่ว่าเหล่ากำเนิดหรือศาสนาใดย่อมอยู่ในความคุ้มครองแห่งรัฐธรรมนูญนี้เสมอกัน มาตรา2อำนาจอธิปไตยย่อมมาจากปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นแต่โดยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ และก็เช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2490 ซึ่งบัญญัติบททั่วไปเป็นหมวดนำโดยไม่มีเลขที่หมวดกำกับ และก็มี2มาตราซึ่งลอกข้อความมาจากรัฐธรรมนูญฉบับปี 2489 นั่นเอง ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2492 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติหมวดบททั่วไปเป็นหมวดที่1แต่ได้บัญญัติเพิ่มเป็น4มาตราดังนี้ มาตรา 1 ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ มาตรา 2 ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา 3 อำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นแต่โดยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ มาตรา 4 บุคคลย่อมได้มาและเสียไปซึ่งสัญชาติไทยตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายว่าด้วยสัญชาติ ท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2492 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยบัญญัติไว้ในมาตรา 2 ส่วนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2475 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2495 นั้น ให้ใช้หมวดบททั่วไปของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 โดยไม่มีการแก้ไข ดังนั้นหมวดบททั่วไปของรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว จึงไม่มีเลขนำหน้าหมวด และมี2มาตราเช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 ได้กลับมาบัญญัติหมวดบททั่วไปไว้เป็นหมวดที่1อีกครั้ง ซึ่งมีอยู่3มาตราดังนี้ มาตรา 1 ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ มาตรา 2 ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา 3 อำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นแต่โดยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าพัฒนาการของบททั่วไปในรัฐธรรมนูญในตอนที่1ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ